โอเคกราบสวัสดีครับผม พบกับผมเช่นเคยอีกแล้ว เม้งซัง100ซิ่ง Channel วันนี้ก็ พาแฟนมาหาหมอนะจ๊ะหมอนัด เสร็จแล้วก็วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกอีกแล้ว น้ำตกดงพญาเย็นฮะ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยเดี๋ยวไปเจอที่โน่นเลยจ้ะ ร้อนมาก โอเคครับตอนนี้เรามาถึง น้ำตกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูไปหาเพื่อนก่อนมันอยู่ไหนกันวะ นี่ครับ ครับ ก็เป็นครอบครัวมากิน ของกินข้าว โกโป แหมเย่มันเล่นทุกรอบ โอ้โหคนก็เยอะอยู่นะ เยอะเยอะอยู่นะ
เนี่ย
เออ โอ้ยคนนั้นแสดงไม่จมแน่เลยดูแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ห่วงยาง <laughs>
แต่ต้องบอกว่าตรงนั้นน่ะไม่ทิ้งกันแน่นอน
อะไรวะ
มีห่วง ได้ไหม
ดู บรรยากาศ โอ้ย น้ำน่ากระโดดมากเลยอะ อะอะไร เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้น้ำน่ากระโดดเล่นดีว่ะ โอเค thank you นะ เดินดูว่ามีกี่ชั้นเดี๋ยวลองเดินดูก่อน เดี๋ยวเรา ไปเลาะดูเลาะลูกสาว นี่มีสะพาน มีสะพานข้ามไปทางโน้นด้วยนะ เดี๋ยวเดินบนไปทางโน้นดีกว่า โอ้ ลื่นแล้วนะ นี่ไงมีสะพาน มีทางให้เดินด้วย จะลื่นปะวะเนี่ย นี่ฮะ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนี่หว่าฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะนะครับบรรยากาศชิลๆนั่งกินอาหาร พักผ่อนแบบชิลๆฮะ เฮ้ยฝั่งนู้นไปได้ปะนะ จุดกระโดดน้ำอ๋อตรงนี้มันมีจุดกระโดดน้ำด้วย นี่มีจุดกระโดดน้ำด้วยตรงนี้เด็กน้อย อ้าวหนูกระโดดน้ำให้ดูหน่อยเร็ว กระโดดน้ำให้ดูหน่อย อ้าวโดดดิ <laughs> เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนดูกัน ไป ต้องท้าย เราเดินขึ้นไปข้างบนดูนะ ว่ามัน มีที่นั่ง อีกเยอะไหมหรือยังไง อ้าวไอ้หนูลงไปเล่นยัง <laughs> งงอะไรของมึงวะ ก็จะมีซูชิให้เช่า เนี่ยครับ ซูชิให้เช่า ห่วงยาง ก็ประมาณนี้ก็เหมือนกันหมดอะ ประมาณนี้ ก็จะมีศาลนะครับ จะมีอะไร มีศาล นี่ฝั่งนี้ก็มี อ่ะไปได้ไปฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนร้านไหลมา อือฮึ อือฮึ เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหม ลงไปได้ป่ะนะ ไปดูกัน อ๋อข้างบนก็มี เชื่อ โอ้ นะฮะ บรรยากาศเอ๊ะมีสาวๆนะ เขินไม่กล้ามองกล้อง ลองไปข้างบน แต่ข้างบนน้ำไม่ค่อยแรง อันนี้ก็จะมีสะพานเหล็กนะฮะเมื่อกี้สะพานไม้ อันนี้สะพานเหล็กแต่น้ำใสนะ น้ำใสอยู่ น้ำใสอยู่น้ำใสอยู่ แต่น้ำมันไหลไม่แรงทางนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าครับ เป็นป่าแล้ว แต่ไม่กล้าไปน่ากลัวมาก ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พอแล้วโอ้ย เหลืองกันทั้งบางเลย ไปครับ โอ้ยโยกมีโยกมีโยก มีโยกมีโยก โอ้ยระวังระวังระวัง
ไว้แล้วไปด้วยกัน
ไป ร้อนแล้ว อ้าว โอ้โหกับข้าวน่ากินมาก ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า แค่มาเรามันมีความสุขเลย โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเกงแป๊บนึง จะได้ไปเล่นน้ำกัน ร้อนร้อนโอเค โอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนกางเกงมาแล้วโอ้โหแม่งยังจะไปเตะบอล โอเคเดี๋ยวเราไป เล่นน้ำกัน เดี๋ยวกระโดดให้ดูนะ เดี๋ยวจะไป ไหนบอกว่าเลิก ไม่เห็นเลิกเลย อ้าวแล้วจะไปไง จะขึ้นไง เดี๋ยวหาทางขึ้น ไหน เนี่ยเชือก โดนลืมกันนี่หว่า เดี๋ยวน้ำว่าหู เป็นไงครับสนุกไหม สนุกป่ะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปครับ
เอาไหมลงยูทูบ
ลง YouTube ใช่ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน มันเลย อะไรครับ แสนดังร้อยซิ่งไอ้เม้งซังร้อยซิ่ง เม้งซังเม้งซังใช่ เอาจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ถึงเลย
โหแม่งขึ้นฝั่งนี้โคตรยาก เดี๋ยวได้ล้างไว้ก่อน ไป เฮ้ย โอ้ เฮ้ยไอ้อ้วนเนี่ย นะฮะตรงนี้ก็จะ น่าจะตรงนี้มันต่ำไอ้มันตื้นขึ้นต่ำๆมันตื้นฮะก็เด็กเล่นกันเยอะแยะเลย นั่งกินชิวๆ บรรยากาศก็ประมาณนี้ บ๊ายบายกล้องหน่อยแล้ว เป็นไงสนุกไหม นี่ <laughs> สนุก <laughs> มาจากไหนกันเนี่ย อยุธยาโอ้ยใกล้ๆเองไม่ไกลหรอก หนูๆมาจากอยุธยากัน one two three ยอดเลยอ่ะ ลงไปเรื่องมา
ไปหนุ่มไป ถอดเสื้อสิเขาถอดกันหนุ่ม
เนี่ย นี่ก็เล่นเสร็จแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวกลับบ้าน ไป อย่างเลย กลับบ้านครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะไป หาซื้ออะไรกินมีเจ้ามือเลี้ยง วันเกิด เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันไปครับ กินหมูกระทะกัน โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านดีกว่าบาย